อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Thaitae super league สองพันสิบหกฮะ ในศึกดิวิชั่นหนึ่งฮะ
เป็นเราไม่ช่วยเขาหน่อย
ระหว่างกำแพงเพชรในชุดสีเหลืองกับตลาดน้อยในชุดสีฟ้าฮะ ตาหนึ่งอาจารย์ อาจารย์ใจเย็นดิ
เอามาแล้วเราแพ้ตลาดน้อยแล้วแหละ ตัวครบป่ะเจ็ดตัว ก็มากันครบ
ไม่หรอกมันมันเมื่อวานเนี้ยเข้าใจไหมมันรู้พวกมวยไม่แรงด้วยแล้วมาเจอกันเองมันเล่นยากมันจะเตะมันก็เกรงใจกันหนูล่ะถ้าเจอพวกนี้
โอ้เงยหน้ามาก็พี่โนดเงยหน้ามาก็
รู้จักกันหมดอะ
กูไม่อยากไปไหนได้เหี้ย ติดหนัง
เฮ้ยเขาก็ไม่เตะ
แล้วเป็นพวกพี่พวกพี่ที่เป็นหลังอ่ะพวกพี่ออฟพวกพี่อะไรยังพอกระแทกอยู่
เออ
ไอ้เนี่ยไม่เอา
พอเห็นกันก็ไม่อยากเตะกันแล้ว ไอ้
มันไม่อยากมันไม่มีแรงจูงใจที่จะเล่น
ถ้าอยากเตะก็เตะอยากเตะกับพี่ดินคนเดียว เดี๋ยวแกนตัวเปลี่ยนออกก่อน
มวยกูเลี้ยงผ่านไปมวยวิ่งตามเลยกองอย่าพูดเลยกูเห็นเลย
อยากเตะพี่กล่องพี่กล่องก็ไม่ลงมาอีก
อ่าเกมเริ่มไหมตลาดน้อยมีห้าคนนะ
ระวังระวังระวังด้านหลังระวังระวัง ระวัง
โต้ง
บอลแฮนด์บอลแฮนด์บอล
แฮนด์บอล
ผมว่าเดี๋ยว กำแพงเพชรโดนตลาดน้อยเอาวะ สองตัวน้อยแล้วไม่ยอมทำ
ตลาดน้อยนี่ตัวไปไหนหมดนะ หลังเปิดมาไม่ดีบอล บอลมาบอย
โอ๊ยโอ๊ยเปลี่ยน
อ่าเอกพงษ์ฮะรักษาเวลาด้วยฮะ พี่ไม่รักษาเวลาเลยครับพี่
เปลี่ยน
เบียร์ยิงพี่
เซิร์ฟอะไรก็ได้เปิดมา ไอ้ที่มันถ่าย
นี่ก่อนนะ
เท่นั้นตรงไหนวะต้องพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ว่า รักนะครับ มึงก็ดูข้างหน้ามันก็มีอยู่
อ่ากำแพงเพชร บอล บอลมาซันซันเปิดมาพี่บาส พี่บาสมาจานโก้แล้วยิงติด ก่อนนะภาพเลยฮะ บอล บอลมาพี่บาสพี่บาสเปิดมาเบียร์แล้วยังไงเบียร์ เบียร์มาบอล บอล มาเบียร์แล้วปั่นลูกนี้ติด แล้วยังน่ะยังรับไม่ได้ครับเออตัวตลาดน้อยอ่า เอาเอววางเอวมา
เอาละครับตลาดน้อยก็ผู้เล่นก็เริ่มทยอยกันมาครับ
ไม่รีบนะตลาดน้อยต้องรีบนะตัวน้อยกว่าฮะ
ไปว่างมา ตบตบนะ
จานโก้ โยกมาทางนี้ซันเอาบอลลงไม่ได้แล้วจิ้มเข้าในบอลยิงลูกนี้ออกหลังไป
แล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บครับ กำแพงเพชรนะ ในจังหวะนี้โดนเข้าสกัดครับ
ใครก็ได้หยิบเสื้อหยิบเสื้อให้หน่อยฮะ ใครใครก็ได้หยิบเสื้อให้หน่อยฮะ ใครได้หยิบหยิบให้แบงค์หน่อยฮะ ใครก็ได้ครับอยู่ข้างในสนามครับหยิบให้แบงค์หน่อยฮะสงสารนะ ไม่เห็นมึงเห็นปัญหาอยู่ไหมเนี่ย มึงดูดิเอาดูปัญหาอะไรเอา
เอาละครับกลับไปกันต่อฮะกำแพงเพชรไปทางขวา ไปมาตรงกลางที่พี่บอลโอ้โหแล้วยังได้อยู่ครับแล้วยิงเองเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับกำแพงเพชรครับได้ประตูแรกมาแล้วตอนนี้ ผ่านไปสี่นาทีครับ
พี่น้องนะ กลับเลยเหรอ เขาถ่ายพี่แป๊บได้ไหมพี่ถ่ายอะไรกินเนี่ย เอาเดี๋ยวถ่ายได้นะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาอะไรไหม เอาอะไรไหม กินยำมีอะไรไหมล่ะ
ไม่เอาน้ำมากินหน่อย
นี่ไงนะมีอยู่แล้ว
อ่าแล้วจังหวะนี้ก็ชากมา ได้เป็นลูกทุ่มครับ ตลาดน้อย ทุ่มมาตรงกลางครับแล้วโดน แหมจังหวะนี้เบียดแย่งอยู่ครับพี่บอลครับใช้ความแข็งครับ แหมโดนกระแทกยังได้อยู่ครับเปิดมายังไงครับแหวกมาแล้วจ่ายตัดไปลูกนี้ เป็นบอลของตลาดน้อยตลาดน้อยมาแล้วครับมาแล้วครับทางขวาตลาดน้อยได้ยิงครับโอ้โหไม่เข้าครับแม่ เฉียดไปนิดเดียวเท่านั้นครับ บอลออกข้างไปครับตลาดน้อยได้ทุ่มครับ อ่าแล้วแหวกมาลูกนี้โดนลุมแล้วโดนทำฟาวล์ครับได้เป็นลูกฟรีคิกครับทางด้านของตลาดน้อย เล่นกันสั้นๆครับ จ่ายมาตรงกลาง ตรงกลาง อ่าแล้วแล้วตัดได้มาที่พี่บาสครับ คืนหลังไปก่อนครับตอนนี้ ทางขวายิง ออกหลังไปฮะ อ้าวแล้วจังหวะนี้ทำบอลลั่นเองครับแล้วแหวกมา จังหวะสุดท้าย ได้ตั้งเตะหน้าตัวขึ้นมาครับตลาดน้อย จ่ายมาไม่ดีครับลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรก็ปล่อยให้เล่นต่อไป ตลาดน้อยให้ไปทางซ้าย ทางซ้าย แล้วโดนตัด ยังไงครับล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับตลาดน้อยจะได้สวนกลับมาจ่ายไปทางซ้ายครับตลาดน้อย ตลาดน้อยให้มา ทางขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหบอลมันไม่ฮุกครับแม่ข้ามคานออกไปครับ เราเตะขึ้นมา เล่นกันสั้นๆครับกำแพงเพชร ไปทางขวาจ่ายยัดกลางมาครับคืนหลังมาแล้วเปลี่ยนมาทางซ้ายหมายเลขสองหมายเลขสองให้มาทำชิ่งกันแหม่ โดน ผู้เล่นของกำแพงเพชรครับออกข้างไป ทุ่มมาให้เพื่อนครับโอ้โหแล้วโดนตัดบอลไม่ได้ ไปที่พี่บาสพี่บาสหลุดมาแล้วยิงติดเซฟมงทิ้งออกมาออกข้างไปครับ กำแพงเพชรครับบุกอยู่เรื่อยครับตอนนี้ คือหลังมาครับมาที่เซนเตอร์ ทางซ้ายมีเพื่อนรอบอลอยู่ครับแล้วทำชิ่งมาเอาแล้วไปโดนตลาดน้อยครับตัดบอลมาได้ตลาดน้อยล็อกเข้ามาตลาดน้อยให้มาในกรอบเขตโทษแล้วยิงข้ามคานออกไปครับแม่ เห็นกันสั้นๆครับ ไปทางขวาฮะ ทางซ้ายกระชากมาแล้วยิงลูกนี้ก็ข้ามคานไปครับ
ของงานพี่ พวกไหน
สองห้าใครเนาะ หน้าใคร
อ่าแล้วตลาดน้อยโอ้จังหวะนี้จับบอลลั่นไปเองฮะ ลงมาที่พี่ปอนครับแล้วล้มลงไปครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
อยู่กูไงมึงอ่ะ
มาเอาแล้วไปโดนตัดบอลแล้วยิงติดเซฟครับโอ้โห มาอีกทีนึงครับโอ้โหไปแย่งกันเองฮะ
มีกูไงลูกที่สองอ่ะ
ใครโทรมาวะ โทรศัพท์
เหมือนเดิมแล้ววะพี่ ฮะ
อ่าครับตลาดน้อยโอ้โหแล้วจ่ายยาวไปครับ ตลาดน้อยแต่ว่ามาได้ตลาดน้อยจังหวะนี้ไปเองครับแล้วตวัดกลับเข้ามา เตะทิ้งมาก็ติดผู้เล่นของตลาดน้อยออกหลังไปฮะ
ประกันป่ะ
ผมเครียดโทรมา
เดี๋ยวเตะเสร็จค่อยกินพี่ตีทำไมไม่รับหรอ
รีบไปไหนอ่ะ เออถ้าพี่อ่อนพี่ก็กลับไปก่อนก็ได้ผมไม่ว่าอะไร
อ่าครับให้มาแล้วเปิ้ลมาที่พี่บาสโอ้โหแล้วจ่ายมา ขืนมาพี่บอลแหวกมาคนเดียวแล้วเลือกมุมยิงเลยครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้ฮอตจริงๆครับเบิกประตูที่สองให้กับตัวเองครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
เบิกได้เลยเหรอ น้ำอยู่ไหนเมื่อกี้มึง
อยู่ข้างล่าง
เย็น โหยก๊อตมึงหิวจริงอ่ะ
ก็ผมต้องสร้างคอยต้องทุ่ม
มาแล้วครับตลาดน้อย โอ้แล้วจ่ายเกือบสั้นไปครับโอ้แล้วแหวกมา จ่ายไปทางซ้าย ทางซ้ายจ่ายมา ไม่ถึงครับโดนตัดไปได้ ไม่ให้ครับโอ้แล้วดูครับดึงมาแล้วพี่บาสจะให้จังหวะเดียวไม่ได้ครับโดนตลาดน้อยสวนมาสวนมาครับตลาดน้อย พลิกมาจ่ายตรงกลางมาตรงกลางเข้าซ้ายแล้วไปเองครับจังหวะนี้แหมจะยิงครับไม่ได้ครับ โดนสวนมาครับมาที่พี่บอล ปืนหลังไว้ก่อนนะ อ่าครับบอลได้เปรียบครับกำแพงเพชรเล่นต่อไปฮะ แล้วพลิกไปเองครับลูกนี้ยังไปได้ต่อครับโอ้ยแล้วไปโดนเตะจากข้างหลังดื้อๆเลยครับ ผู้ตัดสินต้องแจกใบเหลืองครับ อ่าแล้วครับเป็นลูกฟรีคิกครับของทางด้าน กำแพงเพชรนะ
น้องรุ่นน้อง รุ่นน้อง รุ่นน้องก็ต้องเอาแล้วก๊อฟ เอาเอาหรือเปล่า แรงแรงคนเดียวไม่มีเดียว
แล้วยิงครับลูกนี้ โอ้แล้ว เตะฟิลโกลูกนี้ครับ
ชื่อ คืออะไรวะ
เหินออกไปไกลเลยนะ
ไอ้นี่ไงอเมริกันฟุตบอลไง เรียกเรียก field goal เหรอ เรียก field goal เหรอ โอ้โหเปลี่ยนยกชุดเลยป่ะเนี่ย ไม่ได้
โอ้แล้วเปลี่ยนยกเกือบยกชุดเลยครับกำแพงเพชร เหลืออีกเจ็ดนาทีครับ ทำเตะขึ้นมาครับผู้สาประตูของหน้ากำแพงเพชร
มึงอยู่กลุ่มเย็ดเป็ดเขาไหม ดู เพลินเลยเนี่ย
โผล่มา
หรือว่าเดี๋ยวหรือว่าเดี๋ยวนี้เงียบ
แต่แล้วสู้จังหวะนี้เล่นยากไปครับแล้วจะสวนกลับมาครับบอลย้อนหลังมา มาตรงกลางครับ จังหวะนี้ จ่ายมาครับคืนหลังมาหมายเลขห้า ไปที่เดนเตอร์ยัดมาโอ้โหแล้วมาที่พี่บอลครับพี่บอลได้ตั้งป้อมอีกแล้วสร้างไปทีก็โอ้โหข้ามข้ามไปไกลเลยครับแม่ หลุดแฮตทริกครับพี่บอลวันนี้ครับกัปตันทีมของได้กำแพงเพชรครับ
เอาตาใส่เรียบ
โยกมาครับผม มาที่เพชรเก้า ขืนมาไม่ดีครับโดนตัดไม่ได้แล้วจริงครับโอ้โหนิดเดียวครับแม่ออกหลังไปฮะ อย่าเปลี่ยนตัวตลาดน้อย เอาไปเลยสิบห้าคืนมามาที่หมายเลขห้าให้มาพี่บอล คืนหลังไปครับ โอ้แล้วหนีมาสวยครับ หมายที่หมายเลขแปดหมายเลขแปดให้มาทางขวา แหมพลาดครับจับบอลพลาดลูกนี้ตลาดน้อยแต่ว่าได้ ตลาดน้อยยังได้อยู่ฮะ โอ้ยิงออกไปครับลูกนี้ เปิดมาครับไม่ถึงครับตลาดน้อยตักไว้ได้ครับทางซ้ายจ่ายไม่ถึงครับ บอลอยู่ที่พี่บอล ให้มาครับหมายเลขแปดแหวกมาแหวกมาครับทางซ้ายรอเพื่อนเติมมาที่หมายเลขห้า หมายเลขห้า ยังได้อยู่ครับจ่ายไปมาที่พี่บอลแล้วมีโอกาสจังหวะนี้จริงโอ้โหติดเซฟครับแม่ ออกข้ามไปครับตลาดน้อยได้ทุ่มฮะ โอ้จังหวะนี้ฟาวล์ครับ เอาผู้สาวตู้กำแพงเพชร เตะยาวขึ้นมาครับแล้วโอ้โหจังหวะนี้จะโป่งให้เพื่อนครับไม่ถึงครับ เหลือสามนาทีตรงกลางโอ้จังหวะนี้โดนทำฟาวล์อีกแล้ว
ไม่แน่พี่ น่าจะ อีกต้องประมาณครึ่งหลัง แต่ช่วงแบบคนมันอีกฝ่ายนึงแบบเริ่มหมดแรงหมดแล้วมันจะหงุดหงิด
อ่าแล้วฟรีคิก ยิงโอ้โหนิดเดียวครับยังติดบล็อกแล้วโดนสวนมาครับ จ่ายไปทางขวา มาที่พี่บอลพี่บอลโอ้ยแล้วจ่ายย้อนหลังไปครับแม่ โอ้ยจังหวะนี้โดนตัดไปได้ครับ ตลาดน้อย ตั้งเตะขึ้นมาครับ ไปทางซ้ายครับ มาทางขวาครับตลาดน้อย พื้นหลังโอ้เกือบสั้นไปครับยังได้ ได้อยู่ฮะ โดยที่ผู้สาประตูครับ เตะทิ้งขึ้นมา หาที่บอลโอ้โหแล้วแตะมาดื้อเลยครับแล้วจริงโอ้โหนิดเดียวครับแม่ ไม่ได้ตัวที่สามครับ
ไม่รู้พูดอะไรเลย
เปิดยาวขึ้นมาจังหวะนี้ ตลาดน้อยครับปล่อยออกไปครับ เอายังไม่ออกครับ ลากขึ้นมาครับจ่ายสั้นๆให้เพื่อนทางขวา เปลี่ยนแกนไปทางซ้ายครับ โยกมาจังหวะนี้ได้มงก็เบาไปครับเข้ามาลูกเสาตู่ บอล
เมื่อวานเมื่อวานแพ้อะไร
จ่ายโอ้โหสวยครับลูกนี้โอ้ย
เมื่อวานแพ้อะไร
ออกข้างไปครับ
แพ้อะไร
แปดสาม คุยกับใครเนี่ย คุยกับเพื่อน วันนี้เปลี่ยนอยู่มั้ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาเข้าแล้วเหรอ
เอาแล้วเป็นทางด้านของตลาดน้อยครับตอนนี้ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองแล้วฮะ โอ้ช่วงท้ายครึ่งแรกครับ กำแพงเพชรครับ จะนำอยู่ดีๆตอนนี้โดนไล่ตีมาแล้ว มาที่พี่บอลจับบอลพลาดแล้วหลุดมาจริงลูกนี้ไม่ดีครับโอ้โหนิดเดียวครับเฉียดเสา ตัวเวลาเจ็บในครึ่งแรกครับหนึ่งนาทีฮะ ยกยาวขึ้นมาครับมาที่หมายเลขห้าหมายเลขห้าคือหลังไปครับ ยกมาข้างหน้าไม่มีใครครับ ถึงผู้สาประตู เตะยาวมาจังหวะนี้โดนตะข่ายครับได้เป็นลูกทุ่มฮะทางด้านของกำแพงเพชรครับ ทุ่มมา คืนมาครับที่หมายเลขห้าแหมแล้วจ่ายมาที่หมายเลขสิบเก้าให้มาหมายเลขแปดล้มลงไปกรรมการไม่ว่าอะไรครับ ปล่อยได้ต่อไปฮะ แล้วตลาดน้อยจะสวนกลับมาตลาดน้อยจังหวะนี้จ่ายมา จ่ายมา มองหาเพื่อนโอ้โหแล้วจ่ายแรงไปครับลูกนี้ จังหวะนี้จะปล่อยเล่นต่อไปครับ มาที่พี่ปอนแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟซ้ำอีกที ไม่ได้ครับระวังกันด้วยนะจังหวะนี้ มาทางขวาทางขวาเข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วไปทางขวาครับมีพื้นที่มีเวลาย้อนกลับมาที่พี่บอลไปทางซ้ายครับแม่โดนตัดไปได้ครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาไง